บุญกุศลนี่แหละที่จะเป็นนิมิตหมายให้พวกเราทุกคน ได้พบกับความสุขความเจริญในชีวิต จิตวิญญาณเนี่ยมันรับทั้งสองด้าน รับทั้งบุญก็ได้มันรับทั้งบาปก็ได้ ถ้าเราไปสร้างทางบาป ไอ้บาปนั่นแหละมันจะตามทวงเรา เราทำให้คนอื่นเดือดร้อนยังไง ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์เราก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนอย่างที่เราทำกับเขานั่นแหละ มันก็สะท้อนย้อนกลับมาเหมือนเราเอามือ กำปั้นทุบลงไป ที่พื้น ทุบเบามันก็เบา ทุบแรงมันก็แรง เหมือนเอาลูกฟุตบอลขว้างไปในกำแพงมันก็สะท้อนหาตัวเราอย่างเดียวกัน เพราะนั้นน่ะพุทธเจ้าถึงว่ากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรโน ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ คนที่เกิดมาในโลกพุทธเจ้าสอนว่าเรามีกรรมต้องคิดพุทธเจ้าสอน เรามีกรรมเป็นกำเนิด เราดูคนที่เกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนสูงบางคนต่ำบางคนเตี้ยบางคนอ้วนบางคนผอม บางคนเป็นโรคบางคนเจ็บป่วยบางคน ไม่มีอะไรเป็นที่ เดือดร้อนเลยบางคนก็เดือดร้อนกับธาตุขันธ์สังขาร เนี่ยคือลักษณะของกรรมโยนิกรรมที่เราได้เกิดมา ถ้าว่าพรหมสร้างเทวดาสร้าง ก็เป็นแบบถ้าเชื่อแบบพรหมแบบเทพ ก็เหมือนกับว่า ค้านหลักเหตุผล ค้านตรงไหน ค้านตรงที่ว่า ถ้าพระอินทร์สร้างพระพรหมสร้างเทพสร้าง พระศิวะพระนารายณ์เป็นผู้สร้าง ทำไมสร้างคนมาให้จน ให้รวย ให้เป็นพยาธิมีโรคาเบียดเบียน ให้คนไม่มีพยาธิเบียดเบียนล่ะ ให้คนดำคนขาวคนสูงคนต่ำทำไมทำไมไม่เหมือนกันหมด นี่แสดงว่าไม่ใช่ผมสร้างแล้ว พุทธเจ้าถึงบอกว่ากรรมสร้างเรานี่แหละเป็นผู้สร้างกรรมของเรา เราเกิดมาเนี่ย จะจะดีจะงามไม่ดีไม่งามก็ขึ้นที่จิตเป็นผู้ปรุงแต่ง ถ้าเราสร้างจิตของเราแต่เริ่มต้นเนี่ยดี ทุกอย่างก็จะดีตามหมดพูดดีทำดีคิดดีแค่นี้ ถ้าพูดภาษาสมัยใหม่ก็ว่าคิดบวก ถ้าเราเป็นผู้คิดบวกแล้วเราจะมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น อีกประการต่อมา กรรมพันธุ คนที่เกิดมาเนี่ยมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ อย่างสมมติเราเห็นนะ บางทีเราไปเห็นสกู๊ปชีวิต คนที่เจ็บป่วยพ่อแม่ลูก มีลูกหลายๆคนรวมกันอยู่ ปรากฏว่า เป็นทุพพลภาพง่อยเปี้ยเสียขาตาบอด หูหนวกก็ไปรวมอยู่ที่เดียวกันหมดนี่แหละ กรรมพันธุ ทำไมมันต้องเป็นครอบครัวแบบนี้ ทำต้องไม่ต้องมาเป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะเจอแบบนี้เนี่ย บางคน มีสภาพที่แย่มากๆเราเห็นแล้วสงสารน่าเวทนา บางคนพ่อแม่มีบางคนพ่อแม่ไม่มีบางคนทุกข์ยากลำบากโอ้สารพัดเราเห็นชีวิตของโลกมนุษย์ ในโลกเนี้ยเรามาดูโซนมนุษย์ที่มันทำบาปทำกรรม โยมลงไปดูแอฟริกากับบ้านเรามันฟ้ากับเหว แอฟริกาเนี่ยโอ้คนกว่าจะได้กินได้อยู่ ทุกข์ยากลำบากขนาดไหนลองคิดดูเถอะ ต้องไปล่าสัตว์มากินต้องไปไม่มีเสื้อผ้านุ่งต้องไป สารพัดที่จะเขาจะต่อสู้ชีวิตหนาวก็อยู่อย่างนั้น บ้านเรือนอะไรก็ไม่ได้อยู่มีความสวยสดงดงามเหมือนคนเรา บ้านเขาเนี่ยเอาไม้มากั้นเอาดินมาโปะหรือเอาฟางมาบังไว้ เรามาอยู่ในถิ่นที่มีบุญกุศลเนี่ยนี่แหละเราเรียกว่ากรรมพันธุและโดยเฉพาะเราโชคดีที่มาเกิดพบพระพุทธศาสนา เรามาเกิดพบพระพุทธศาสนา ที่อื่นเนี่ย ไม่มีศาสนาก็มีโยม มีศาสนาแล้วไม่มีก็มีอย่างปัจจุบันเนี่ยโยมเชื่อไหม ประเทศที่เขาวิจัยออกมาแล้วประเทศที่ไม่น่าจะเชื่อเลยว่าไม่มีศาสนา คนในประเทศไม่ว่าคริสต์อิสลามหรือพุทธเขาไม่มีศาสนา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในประเทศสแกนดิเนเวีย โยม สกอตแลนด์นอร์เวย์สวีเดน พวกเนี้ย คาบสมุทรแคริบเบียน ไม่มีศาสนาเขาไม่เอาแล้วศาสนาเพราะเขาบอกว่ารถเขามีใช้ เครื่องจักรเครื่องกลแทนมือมนุษย์มีหมด ไม่จำเป็นต้องเอาพระเจ้ามาช่วยอย่างเงี้ย นี่แหละแล้วลองดูประเทศที่เขาไม่เอาศาสนา จิตใจเขาเป็นยังไงเขาเกิดมาก็กินเสพกามอยู่แก่เจ็บตายชีวิตเราไม่ใช่อยู่แค่นี้โยม ชีวิตเราไม่ใช่อยู่แค่ว่าเกิดแล้วมาทำงานแล้วมาแก่เจ็บตายมีครอบครัวมีลูกหลานแล้วก็ตาย ชีวิตที่ดีกว่านั้นของพุทธชาวพุทธพุทธเจ้าบอกทางพ้นทุกข์มี อริยสัจทุกเหตุเกิดทุกข์ทางดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้พ้นทุกข์โยมที่พากันมาเนี่ย เพราะว่าโยมได้ฟังข่าวจากเทวดาติ๊กตอก นะเทวดาติ๊กตอกพาโยมมา โยมก็ไม่รู้จักอาตมาอาตมาก็ไม่รู้จักโยม แต่โยมได้ยินได้ฟังจากเทวดาติ๊กตอกบอก พระโน่นพระนี่พระนั่น เออพระที่ดีคือพากันมาสร้างบุญสร้างกุศล ที่จริงแล้วอาตมาไม่อยากจะให้โยมมาเลยเพราะมันไกล วันนี้ดูยะลาปัตตานีเบตงอุบลราชธานี สุพรรณบุรีนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีโอ้เยอะแยะไปหมดนครนายกปราจีนอย่างเงี้ย ต้องรีบมารีบกลับอาตมาก็สงสารไม่อยากจะให้ญาติโยมมาเลย โยมไปเลือกเอาพระจังหวัดที่ตัวเองมีนะใกล้ที่ไหนทำหนึ่งชีวิตประจำวันขอให้โยมทำกรรมดีๆพูดดีๆทำดีๆคิดดีๆเข้าไว้อดไว้ทนไว้จะเจอปัญหาหนักหน่วง เจอสิ่งยั่วยุอดไว้ทนไว้ดี ไหว้พระสวดอิติปิโสวันละสิบเก้าจบทำไมต้องสิบเก้าจบเพราะสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณไม่มีอะไรเหนือกว่านี้แล้ว แล้วสองเมื่อสวดแล้วจิตเป็นสมาธิสามจะเป็นเครื่องป้องกัน แล้วคอยดูต่อไปเนี่ย โอกาสปีนี้เราได้เห็นแน่อะไรต่างๆในโลกเนี่ย ธาตุดินแปรปรวนธาตุน้ำแปรปรวนธาตุไฟแปรปรวนธาตุลมแปรปรวน มันแปรปรวนหมดโยมโรคภัยไข้เจ็บก็ยังไม่หายโควิดก็ยังขยายพันธุ์ต่อเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้ว นี่แหละพวกเราขอให้สร้างบุญกุศลมันจะเป็นเครื่องป้องกันพระปริตนี่แหละดีที่สุดจะป้องกันพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ต่อไปเนี่ยถ้าโยมถึงเวลานั้นอยู่จังหวัดไหนก็พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณขอให้ใส่บาตรเช้ามาไม่มีเวลาใส่ก็ ใส่บาตรพระพุทธไป บาตรสองบาตรใส่ข้าวพระพุทธไปด้วยบูชาคุณ บูชาคุณนะเหมือนเราระลึกถึงอ่ะพระพุทธคุณเพราะว่า พระพุทธคุณเป็นที่พึ่ง